พี่น้องข่อยสิมาผัดบักบวบจ้าพี่น้องจ๋ามาเบิ่งซอยข่อยแหน่ว่าข่อยเฮ็ดถูกหรือบ่ถูกจ้าพี่น้องจ๋า โอเคอันดับแรกข่อยใส่อันนี้เลยนะจ้าคำว่าผัดเฮาก็ต้องใส่ น้ำมันนะจ้าพี่น้อง เอาน้ำมัน แล้วก็เอากระเทียมสับลงไปนะจ้า เทียมสับลงไปมันหอมๆเลยจ้าพี่น้องจ๋า อยู่ที่ไฟปานกลางเนาะจ้าพี่น้อง อันนี้อัน เฮาเฮ็ดไฟอ่อนลงก็ได้จ้าเพราะเฮาสิใส่ไข่เนาะ อันนี้เคล็ดลับน้องสาวข่อยบอกมาว่าอย่าไปเฮ็ดไข่ให้มันมุนว่าซั่นแต่ข่อยสิเฮ็ดเป็นคือเขาบ่ข่อยสิลองเฮ็ดเบิ่งจ้าพี่น้อง ตอกไข่ลงไปสองลูกจ้า โอเค สองลูกแล้วเฮาก็มาเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยไข่มันแตกๆเนาะจ้าพี่น้องจ้า เกลี่ยไข่ให้มันแตกๆก่อนจ้า แล้วก็รอให้ไข่เซ็ตตัว เขาว่ารอให้ไข่มันเซ็ตตัวก่อนอย่าไปเฮ็ดให้ไข่มันมุนว่าซั่นเขาว่า นี่เขาบอกมาเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วเขาก็เร่งไฟขึ้นหน่อยหนึ่งจักหน่อยนะจ้ะ จากคอยสิไปหาปานกลางแล้วจ้ะพี่น้องไฟเฮาเทิงเฮ็ดเทิงฟะภาค น้ำลายก็สิมีกระเด็นแน่จ้ะพี่น้องเพอเจ้าของเฮ็ดกินเองเนาะบ่เป็นหยังเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เอาบวบใส่เลยเนาะจ้ะพี่น้อง ข่อยสิบ่เอาน้ำใส่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่ามันอันนี่ ข่อยสิบ่เอาน้ำใส่ เพราะว่าข่อยสิทาให้น้ำบักบวบมันออกเนาะจ้ะ ข่อยย่านอัน นี่มันอันนั้น <laughs> ย่านอันนี้มันอันนั้น ย่านน้ำมันไหล ใส่น้ำมันหอยเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่น้ำมันหอยเลย ใส่ลงไปให้มันแบบพอๆเลยโดยที่เขาบ่ต้องไปใส่น้ำปูน้ำปลาใส่รสดงรสดีอีกเนาะจ้ะพี่น้อง จ๋า แต่ถ้าเราไม่ใส่มันก็จะไหม้นะพี่น้องจ๋าถ้าเราไม่ใส่น้ำนี่ ย่อน้ำไปหน่อยนึงจ้ามันสิไหม้หม้อจ้าพี่น้อง โอเคจ้า แล้วเราก็จะมาใส่ผงนัวจ้าพี่น้อง ในส่วนผงนัวของเฮาจ้าพี่น้องใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยจ้า แล้วก็เหยาะน้ำตาลนิดนึงจ้า เหยาะน้ำตาลนิดหน่อยจ้า เร่งไฟขึ้นเลย ก็ผัดผัดผัดจ้า อุ้ยแซ่บๆจ้ะพี่น้องจ้า ผัดบวบ